สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องจางวางโจทุกท่านนะครับ เอ๊ะวันนี้จางวางโจเอาอะไรมาให้ดูอีกแล้ว เหมือนจะมองว่าเป็นดาบธรรมดานะ แต่ว่า ดาบเล่มนี้มีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับอุตรดิตถ์ ลำปาง และลำพูน เฮ้ยมันคืออะไรอะทำไมดาบเล่มนี้มันถึงมี พื้นถิ่นอยู่ต้อง สามสี่ จังหวัด สามสี่ พื้นที่นะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ ใช้เอาไว้เป็นแนวทางในการสะสมนะ เอาไว้เป็นแนวทางนะเรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับสนิมดาบโดยจางวางโจ เรามาดูใบกันก่อนนะ ใบกันก่อนนี่ ปลายใบนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าปลายบัว แต่ผมมองว่าเป็นหน้าลูกไก่อะ หน้าไก่หน้าตะไคร้นะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะมองนะครับ แล้วก็ใบนี้มีความยาวอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับแต่ดูเขาทำนะครับ ดูเขาตีใบนะครับ เส้น ลาย ละเอียดยิบตรงเป๊ะ มีความละเอียดรอบมีความละเอียดมากนะ แบบเล่มนี้มีความละเอียดมากนะครับ เส้นเส้นนี่เขาทำได้อย่างพิถีพิถันมากนะ แล้วก็การพูดคุยของเพื่อนๆนักสะสมเนี่ย ดาบเล่มนี้อาจจะถูกใช้ในของ ราชสำนัก ลำพูนหรือในกลุ่มของทหารลำพูนด้วยนะ ดูใบนะ ใบละเอียดยิบลายเลย แต่ แต่อะไรครับ ตาเต่า ตาเต่าเนี่ยเป็นตาของลำปางนะ เป็นตาของลำปางหนึ่งและใบเนี่ย น่าจะถูกใช้ในลำพูน แต่ตีตาเต่า นะ เพราะอะไร เพราะตะวงตะวะอะไรบอก แล้วก็ด้าม ดาบอุตรดิตถ์เนี่ยส่วนหนึ่งจะมีอัตลักษณ์อยู่ที่ด้ามนะ ด้ามแบบอวบอ้วนอ้วนสั้นๆนะครับ ด้ามอยู่มีความยาวอยู่ประมาณสักสิบนิ้ว แล้วอวบๆสั้นๆกำเหมือนจะไม่มิดอะกำแบบมันจะออกจะ หลวมๆอวบๆอะนั่นคือรูปแบบด้ามที่เป็นอัตลักษณ์ของอุตรดิตถ์ เนี่ย เล่มเนี้ย ดูเขาทำนะครับ รายละเอียดเขาดีมากนะครับฉะนั้นเป็นไปได้ว่าดาบเล่มนี้ถูกนำไปใช้อยู่ที่ กลุ่มของทหารลำพูน หรือในสำนักของลำพูนทหารลำพูนนั่นแหละ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นไปได้ว่านะครับ เส้นทางเดิน เส้นทางการค้า เส้นทางการติดต่อค้าขายอะไรต่างๆเนี่ย ตั้งแต่อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน เป็นเส้นทางเดียวกัน อาจจะมีการสั่งจากถิ่นหนึ่ง ให้อีกถิ่นหนึ่งทำ ตี แล้วนำไปประกอบใช้อีกถิ่นหนึ่ง และผู้สั่งทำตีตาตีของเตาตัวเอง เป็นโลโก้เป็นเครื่องหมายการค้า มันจึงมีส่วนผสมระหว่าง คนทำ คนจ้างทำ และคนใช้งาน อยู่สามพื้นที่ จึงเป็นที่มาของ อุตรดิตถ์ลำปางลำพูน ดาบที่มีส่วนผสมอัตลักษณ์รวมกันอยู่ในเล่มเดียว ข้อมูลนี้ใช้ไว้เป็นแนวทางในการศึกษาในการสะสมนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองพิจารณาแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ ครับสนิมดาบโดยจางวางโจ สวัสดีครับ สวยมากสวยจริงๆครับใบนี่ก็สวยสวยสวยจนบอกไม่ถูกเลยว่าสวยจริงๆ